จากกาญจนาภิเษก มาเข้าถนนพระราม2ไปสมุทรสาครนะครับ ผมจะไปที่ต่างระดับเอกชัยนะครับ ไปธุระนะครับไปบ้านน้องสาวนะ พอดีเขาเรียกให้ไปเอาอาหารแมวนะครับ ที่บ้านก็เลี้ยงแมวหนึ่งตัว น้องสาวก็เป็นเซลล์ขายอาหารแมวนะครับเขามีตัวอย่างที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับให้ไปเอา นี่คือถนนพระราม2ขาออกนะครับบางกะดี ก็รีวิวให้ดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ หลายวันก่อนนะ วันนี้ก็ ออกไปเก็บงานนะครับแถวหนองแขม กลับเข้ามาแล้วก็จะต่อไปที่เอกชัย มหาชัยเมืองใหม่นะครับ ก็ถือโอกาสรีวิวถนนพระราม2ขาออกให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องบางคนก็บอกว่าขับรถ ผ่านเส้นถนนพระราม2นี่ต้องห้อยพระ <laughs> ต้องห้อยพระติดตัวไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ก็ ขับกันปกติดีนะครับไม่มีข่าวอะไรนะ เรื่องอุบัติเหตุก็เป็นเรื่องของรถ ชนกันนิดๆหน่อยๆก็มีนะครับอุบัติเหตุธรรมดาทั่วไป แต่อุบัติเหตุใหญ่ๆจาก การ ก่อสร้างอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ นี่คือจุดที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ รอเปิดนะครับรอเปิดให้บริการ นี่ก็เลนขวาสุดนะครับวิ่งได้ ปกติแล้วนะ วันนี้วันเสาร์นะครับวันที่ถ่ายอยู่นี้นะ ฝั่งขาเข้ารถก็เริ่มเยอะนะครับรถบรรทุกเยอะมากเลย ขาออกก็วิ่งได้ สบายๆนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่90นะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปวิ่งเลนกลางดีกว่านะครับจะได้ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ่ายให้พี่น้องดูกันบ่อยนะครับสำหรับถนนพระราม2ก็เป็นถนนที่ยังได้รับความนิยมนะครับจากผู้ชม กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ถนนที่กว้างนะครับ รวมทั้งข้างบนด้วยทางยกระดับด้วยนะครับก็ประมาณ20เลนนะ ถนนเส้นนี้นะครับ ข้างล่างก็วิ่งกัน ฝั่งละ7เลนนะครับรวมทาง คู่ขนานนะ ข้างในนี้ก็4เลนนะ ข้างนอกอีก3เลนนะครับเป็น7บวกอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น14บวกข้างบนอีก6นะครับก็เป็น20เลน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขับแก๊ปนะครับหยุดทำงานที่บ้านนะครับ วันนี้ก็วิ่งออกเก็บงาน จากบางกะดีแสมดำนะครับเราก็เข้าเขตจังหวัดสมุทรสาคร ตำบลพันท้ายอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ อีกไม่เกินปีหน้านะครับผมว่านะครับปีหน้านี้น่าจะได้ ขึ้นวิ่งด้านบนกันแล้วนะ สำหรับ รถที่จะ ออกจากกรุงเทพนะครับไป สมุทรสาคร สมุทรสงครามนะครับ ราชบุรี นี่นะครับจุดใหญ่ๆนี่ก็ทำเสร็จแล้วนะ เสาไฟส่องสว่างนะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับด้านบน ลาดยางตีเส้นอะไรนี่ เท่าที่มองดูนะครับมองดูไกลๆนี่ก็เห็นเขาทำแล้วนะ เหลือแต่เปิดให้ รถวิ่งแค่นั้นเองนะครับ อาจจะวิ่งทดลองก่อนนะอาจจะยังไม่ต้องเก็บตังค์นะครับเหมือนกับ เส้น ภาคอีสานนะครับ M6 นะ สายอีสานนี่ก็เปิดให้วิ่งกันตลอดนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เก็บค่าผ่านทางนะครับก็วิ่งฟรี ทดสอบ ความ คงทนนะครับของถนน ความแข็งแรงของ โครงสร้างนะครับ ถ้าเปิดให้วิ่งข้างบนแล้วนี่ใครที่ ไม่อยากเสียตังก็วิ่งข้างล่างก็คงจะไม่ติดเท่าไหร่นะครับ จะวิ่งกันได้เรื่อยๆอย่างนี้ก็ยังดีนะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแถว เส้นพระราม2นะครับบางขุนเทียนนี่ฝนตกเมื่อวานตอนเย็น หลังจากที่ อากาศร้อนนะครับเมื่อวานนี่อากาศร้อนมากนะครับวันศุกร์ วันพฤหัสวันศุกร์นี่อากาศร้อนนะครับกลางวัน ร้อนขนาดที่ว่า ต้องเอาพัดลมมาจ่อกันเลยนะ ตกเย็นมานะครับ ฝนก็ตก อันนี้ก็เป็น สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น มหาชัยเมืองใหม่ นี่นะครับ ถ้าเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ดูสวยงามนะครับยิ่งใหญ่อลังการดีนะ ใครมาเห็นนี่ก็โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับ นี่นะ นี่คือถนนในประเทศไทยนะครับ ข้างล่างนี่ก็ถือว่าวิ่งสบายแล้วนะครับ วิ่งดีนะครับไม่มีหลุมมีบ่อไม่มี โคลนตมนะครับ ด้านบนก็ยังมีให้วิ่งอีกนะครับ นี่คือถนนวิ่งฟรีนะในประเทศไทย แม้แต่ทางไปนาก็ สวยนะครับถนนในไทยนะ สะดวกสบายนะ ออกทางขนานนะครับเดี๋ยวจะออกทางขนาน เข้าเอกชัยนะครับแล้วก็จะไปยูเทิร์นมาทางฝั่ง โพแจ้นะ สำหรับสมุทรสาครหรือว่าการก่อสร้างนะครับก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับก็ยาวไป จนถึงแยกบ้านแพ้วนะครับ ไปอีกประมาณ10สัญญานะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะ ผมก็จะมาถึงแค่ มหาชัยเมืองใหม่แค่นี้เองนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับมหาชัยเมืองใหม่นี่จะไม่มีตลาดนัดนะ ก็จะมีตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ คนจะมาซื้อของกินกันเยอะนะ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็นต่างระดับเอกชัยนะครับที่สะพานโค้งๆเนี่ย นี่นะครับก็เข้า มาที่เส้นเอกชัยนะครับ ก็มีสะพานโค้งเข้ามานะ นี่ก็เป็นถนนเอกชัยนะครับเข้าไปตัวจังหวัดสมุทรสาคร ผ่าน กลางจังหวัดไปเลยนะครับไปสิ้นสุดที่ ใกล้ๆกับแม่น้ำท่าจีนนะ นี่คือบรรยากาศถนนหนทางนะครับใน ประเทศไทยนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับนำมาฝากพี่น้อง วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมนะครับ สำหรับ ตัวจังหวัดสมุทรสาครก็ตรงไปนะครับไป ที่ว่าการจังหวัด โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับก็ตรงไป เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นตรงนี้นะ ดูว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะครับ เขาน่าจะให้อยู่นะโอเคมี10 ล้อนะครับ10 ล้อใจดีนะครับพา รถเล็กเขาก็จอดตามนะ เดี๋ยวก็จะข้ามไปฝั่งเอกชัยนะครับข้ามถนนพระราม2ไป ตกลงว่ามันข้ามถนนพระราม2หรือว่ามันไปลงถนนพระราม2กันแน่นะครับ <laughs> อย่าบอกนะว่าไปลงถนนพระราม2นะครับเดี๋ยวก็ต้องเสียเวลาอีกโอ้ยไปลงพระราม2จริงๆไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ย้อนมาใหม่นะครับมันมีทางลัดไปอยู่ นี่นะครับก็มาลงถนนพระราม2นะครับ จากเอกชัยตัวสมุทรสาครนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ